ฮัลโหลมะนาวกูไม่รู้ค่ะ วันนี้มีบอลอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าเพิ่งจะเกร็งเยี่ยวเหนียวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะเตะอีกแล้วลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนะคะ คืนนี้เตะกันตี 2ลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็อยู่ในฟอร์มที่กำลังโอเคนะคะ ถึงแม้ว่าชัยชนะมันจะแบบหืดจับสักหน่อย แต่ว่าโอ้โห เก็บชัยชนะมาได้แล้ว 4 นัดรวดเลยนะคะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 5 ของตารางนะคะ มีอยู่ 56 แต้ม ซึ่งตาม top 4 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย 7 แต้ม ช่วงนี้ก็คือเน้นเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดก่อนจะปิดฤดูกาลนะคะ ส่วนทางด้านของฟูแล่มเนี่ย ตอนนี้อยู่อันดับ 10 ของตารางนะ มีอยู่ 45 แต้ม ผลงานล่าสุดใน 5 นัดหลังก็คือแพ้ไป 3 แล้วก็ชนะ 2 โดยนัดล่าสุดก็คือพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะคะ 2 ประตูต่อ 1 เนาะ ในเรื่องของความพร้อมลิเวอร์พูลค่ะจะขาดบ๊อบบี้ฟิร์มิโนนาบีเกอิตาแล้วก็เตียโก้คาทาร่านะคะ ที่ไม่มีชื่อในเกมที่แล้วเนี่ยเหมือนจะเจ็บที่สะโพกนะคะ อีก 5 นัดที่เหลือก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเตียโก้จะได้ลงหรือเปล่าโชต้าเกมที่แล้วเป็นฮีโร่เลยนะ เหมือนเขาจะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะลงกับสเปอร์เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บแบบประมาณว่าฟกช้ำเจ็บเล็กน้อยนะคะ ในเกมที่เจอกับสเปอร์ก็ลงมาทำให้อาการเจ็บนั้นนะเหมือนแบบมันเพิ่มมากขึ้นด้วย วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่า อาจจะเป็นดีอาร์ตกักโป แล้วก็ซาร่าที่ได้ลงเป็นตัวจริงก่อนเนาะสำหรับทางฟูลแลมนะคะ ก็จะขาดเลวินโคซาวาทิมลีฟแอนเดสเปเรล่ารวมไปถึงมิโตวิชที่ติดโทษแบนนะคะ แล้วก็วิลเลียนเนี่ยก็ต้องรอเช็คฟิตค่ะสำหรับ Head to Head ของทั้งคู่ 3 นัดหลังจะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเอาชนะฟูลแลมได้เลยนะคะ ก็เป็นการเสมอกันไป 2 แล้วก็ฟูลแลมชนะ 1 ค่ะ โดยฤดูกาลที่แล้วนะคะ เราสามารถบุกไปเสมอกับฟูลแลมที่บ้านได้ และเจ้าฟูลแลมเนี่ยแหละค่ะ ที่มาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงแอนฟิลด์เลยนะ มาถึงฤดูกาลนี้นะคะ ในเลกแรกบ้านฟูลแลมค่ะลิเวอร์พูลบุกไปเสมอได้ 2 ประตูต่อ 2 นะคะ วันนี้ในบ้านของเราก็ต้องกำชัยมาให้ได้ ที่สำคัญเลยตอนนี้นะ แนวรุกลิเวอร์พูลเนี่ยดูมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในขณะแนวรับก็รั่วได้ใจจริงๆนะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่พอเสียประตูตลอดเลยงงมาก คือช่วงหลังเนี่ยลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บคลีนชีทมาได้นานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่คลีนชีทอีกนะ เพราะว่าเจ้าฟูลแลมเนี่ยมันก็มีดูมีเขี้ยวเล็บนะ ถ้าแบบว่าเปิดช่องเปิดโอกาสให้เนี่ยเรียบร้อยโดนแน่นอนค่ะ คิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะในบ้านได้แหละ แต่แบบอาจจะหืดจับหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงหลังเล่นในบ้านเลยแบบ <laughs> ไม่ได้เลยค่ะหืดจับเยี่ยวเหนียวตลอดอะสกอร์ที่คาดในวันนี้นะคะ ก็คิดว่าฟูลแลมแนวรับค่อนข้างดีเสียประตูไม่น่าเยอะลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้ 2-1